สวัสดีครับผม sanim nouw Channel นะครับ วันนี้ก็เป็น 1 วันดีๆยามเช้านะในการรีวิวสินค้านะครับ ก่อนเราจะรีวิวนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนนะฮะของที่เรานำเสนอและรีวิวไป จนเกือบจะหมดแล้วนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้นะฮะ ผมเลยนำสินค้าใหม่อีกหนึ่งตัวมาให้ดูนะครับ เป็นตัวที่นำเสนอมาก เพราะ 1 รูปทรงที่ล้ำสมัยแล้ว 2 ลักษณะการใช้งานผมว่ามันน่าจะ คุ้มค่าและปลอดภัยนะครับ ไม่พูดมากไปดูสิ่งดีๆกันเลยครับผม นี่เลยครับ มาใหม่สดๆร้อนๆนะฮะ วันนี้เป็น ซีอิ๊วขาว <laughs> มันจะเหนียวไปไหนเนี่ย เฮ้ยเทปนี้ก็เหนียวดีเหมือนกันเนาะตอนแรกคิดว่ามันไม่เคยเหนียวเนี่ยเทปเนี้ย ออกแล้วออกแล้ว โอ้โหมันจะยากไปไหนวะเนี่ย โอ้ยกว่าจะออก เป็นไงฮะ นี่นะฮะวันนี้คือตัวที่นำเสนอ เป็นยังไงแล้ว เห็นไหมฮะมันจะออกเป็นดูมีดล้ำๆหน่อยนะฮะ เริ่มจากปอกฝักก่อนนะฮะฝักตัวนี้คล้ายๆว่าเป็นพลาสติกหรือว่า เขาเรียกอะไร PVC แล้วกันเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจชนิดนะแต่ว่าเป็นปอกฝักชนิดแข็งนะฮะก็คือ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดออกจากฝักมาบาดได้เลยนะครับ แล้วก็มีสายสำหรับคล้องเข็มขัดนะฮะตัวนี้นะคล้องกับเข็มขัดได้เลยนะครับใช้งานง่าย ดูตัวมีดกันฮะ นี่นะครับตัวมีดเป็นยังไง รูปทรงดูซะก่อนนะฮะ ใหม่ๆเลยนะครับอันนี้ นี่นะครับ ตัวมีดกระด้ามนะฮะขึ้นจากเหล็กชิ้นเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะครับ แต่ไม่ใช่สแตนเลสล้วนนะก็คือมีผสมบางส่วนที่เป็นเหล็กเข้าไปเพื่อความแข็งแรงนะครับ ให้ดูมิติของมีดก่อนนะครับเป็นไงฮะความสวยงามเงาแวบนะฮะ ก็ยังเป็นโคลัมเบียนะฮะ ตัวนี้ก็ USA Saber เหมือนเดิมนะครับ มิติของมีดนะครับ มามันช่างเงาจริงๆนะฮะ รูปแบบดีไซน์สวยงามนะครับ ความคมนะฮะ โอ้โหคมมากฮะคมตั้งแต่นี่เลยนะฮะตั้งแต่ช่วงด้านในนี่เลยฮะถึงนอกนี่เลยนะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกฮะยาวนะฮะเดี๋ยว ดูความสวยงามก่อนนะฮะ หนึ่งนะฮะรูปแบบดีไซน์เนี่ยสำหรับผมว่ามันสวยงามมากนะฮะทั้งใบมีดทั้งตัวบังมือมันเป็นแบบคล้ายๆสนับมือพร้อมมีดเลยนะ มาครบทีเดียวเรื่องการ เขาเรียกอะไรจะพลาดมาโดนมือนี่เลิกคุยเลยนะเพราะเวลาจับมันอย่างนี้นะฮะ ลื่นออกไปหมดเลยฮะจะมีก็มีโดนสันมือนะฮะตรงนิ้วนี่เลิกคุยเลยนะเป็นสนับมือได้ด้วยนะครับ มันสวยงามจริงๆนะฮะจับกระชับมือถนัดมือจริงๆนะฮะ อ่ะมาดูกันแล้วกันวัดกันวัดให้ดูเลยยาวเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับโอ้โห ตั้งแต่ปลายมีดถึงท้ายนะฮะ13 นิ้วครึ่งครับผม ตัวนี้นะ13 นิ้วครึ่งตรงนี้เลยนะครับถือว่ายาวมากนะครับแล้วก็ด้านคมนะฮะ ด้านคมอยู่ที่8 นิ้วครึ่งนะครับ ตรงนี้นะ8 นิ้วครึ่ง ความหนาของตัวมีดนะครับ อยู่ประมาณนะ4 เซน4 เซนนะฮะความหนา ก็ประมาณ3 มิลนะฮะประมาณ3 มิล3 มิล 3 มิลครึ่งนะครับ แต่ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่ารูปทรงและการออกแบบนะ ถือว่าเหมาะกับการใช้งานเลยนะครับที่สำคัญมี ตัวนี้มาให้ด้วยนะฮะซองแบบแข็งนะครับ ใครได้ไปคุ้มอ่ะตัวนี้นะ เช่นเดิมนะครับช่องผมนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ที่ติดตามนะครับแล้วก็วันนี้มีของดีมาให้ดูอีกหนึ่งตัวนะครับใครที่สนใจก็ทักทายเข้ามานะครับ sanim nouw Channel นะครับสรรหาสิ่งที่ดีๆและน่าสนใจมาให้เพื่อนๆพี่ๆดูตลอดนะครับ บอกแล้วนะว่าวันนี้สวยงามจริงๆนะครับ ครั้งหน้ามีอะไรใหม่เดี๋ยวเราจะมาดูกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ sanim nouw Channel นะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย